สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่าความเงียบของเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิความเงียบของเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่คะ ขอพลังงานคนที่อยู่ในใจของคุณค่ะ ความเงียบของเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เด็กถือไม้เท้า มี passion ในใจ ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ด้วยความตั้งใจ หนึ่งถ้วย เริ่มต้นใหม่ The Hangman กลับหัว เขามี passion ของการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นใหม่อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้นะคะ หรือได้สัญญาณความเคลื่อนไหวจากเขาคนนี้ อย่างกระทันหัน คือมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าตกใจแล้วก็แปลกใจมากๆ เพราะด้วยหนึ่งถ้วยเป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกของความคิดถึง ความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่รอคอยพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่ง เขารอคอยการเคลื่อนไหว ที่เขาไม่อยากรออีกแล้ว สองดาบ แต่ก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะทำยังไงดี หาหนทาง มันจะมีวิธีไหนที่จะได้เคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ ส่งข้อความยังไง จะได้พบเจอกันยังไง จะทำอย่างไรดี คือใจมันไม่อยากรอแล้วอะค่ะ ใจมันเหมือนกับว่าคือมันคิดอะไรบางอย่างได้แล้วอะ มันพร้อมอะ แต่มันบางทีมันก็มันจะทำยังไงแบบนี้โอเคไหมอะ มีการลังเลนะคะ เพราะคิดมาก เพราะความรู้สึกมันยังมีคุณอยู่ ความรู้สึกยังมีความคิดถึง การรอคอย คือใจมีความร้อนรน ไม่อยากรอ แต่ แต่มีความที่คิดเยอะ ความรู้สึกอะใจ ความรู้สึกอะมันหวั่นไหวแล้ว มันร้อนรุ่ม มันร้อนรน มันอยากที่จะทำอะไรที่มากกว่านี้ มันอยากที่จะเคลื่อนไหวอะไรที่มากกว่านี้ มันอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มากกว่านี้ อยากที่จะพูดนะคะ ได้ขอโทษ คิดถึง ทำอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ แต่มันจะทำได้ยังไง มันจะออกมาเป็นแบบไหนล่ะ จะได้คุยไหม จะส่งข้อความหาแล้วมันจะ มันจะเกิดอะไรขึ้น คิดไอเดีย คิดข้อความ คิดอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย รอที่จะปลดปล่อย เนี่ยค่ะ ไฟ ไฟนี่คือความคิดแล้วก็แสงสว่างปลดปล่อยออกไป ให้มันโล่ง มันรู้สึกว่าดึงไว้อยู่ ดึงรั้งแห่งความ ความรู้สึกของความแบบติดอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง ติดอะไรที่จะเคลื่อนไหวนะคะ แปดถ้วย กับสิ่งที่มันค้างคา คือมันเป็นสิ่งที่ค้างคาอยู่ คุณอาจจะเดินจากเขาไป หรือมีใครบางคนทิ้งอะไรไว้ เดินจากกันไป ทำให้เขายังคงจับไว้อยู่ค่ะ ดึงรั้งไว้อยู่ รอที่จะคุย รอที่จะเคลียร์ อยากที่จะเจอ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าทำอะไรสิ่งใหม่ๆ กับสิ่งที่มันค้างคา เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกกับความคิดมันตีกันนะคะ ความรู้สึกคิดมาก แต่ความรู้สึกมัน มันอึดอัดนะคะ The Moon มันอึดอัดแล้วมันหวั่นไหว เหมือนมันจมลงไป มันดิ่งลงไปในมหาสมุทร ในเวลากลางค่ำกลางคืน เวลาที่ว่างที่ไม่ได้ทำอะไรเลย มันหม่นหมอง มันเศร้า หรือมันเป็นอะไรกับสิ่งที่ค้างคา มันคิดถึง มันกระวนกระวาย เหมือนเราที่แบบเราคิดถึงใครสักคนนึง หรือว่าเรากับเขามีเรื่องราวประเด็นอะไรกัน หรือว่ามี มีเราทำให้ใครเสียใจ เราทำให้ใครเสียใจหรือว่าอึดอัด นั่นนะคะ เป็นแบบนั้น มันก็เลยทำให้รู้สึกค้างคาและมีความอึดอัดอยู่ บางทีเศร้าไปอยู่ตรงนี้ แล้วเจออะไรที่มันย้ำเตือนอะไรขึ้นมา ทำให้เศร้า แล้วคิดไปมันก็ มันยังเป็นไปไม่ได้เลย ปล่อยไว้ก่อน มันยังไม่ใช่เลย มันจะ มันคงไม่โอเค มันคงไม่เวิร์ก ปล่อยไว้ก่อน อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอึดอัด The Lovers เพราะรักคุณเห็นไหมคะ อึดอัดเพราะรัก อึดอัดเพราะว่าอยากแสดงแสดงออกกับคุณว่ารักและคิดถึง อยากมีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกได้เจอกัน ได้ดินเนอร์ ได้ทานข้าว ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณก่อนหน้านี้ อยากได้เป็นคู่รักกับคุณ เพราะว่าผูกพัน ตัดไม่ขาด มันยังมีเยื่อใย มันยังมีความรู้สึกที่คิดถึง คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องของสัญชาติภาษาต่างชาติเห็นไหมคะ หรือว่าอายุที่แตกต่างกันก็ได้ หรืออะไรที่แตกต่างกัน แต่คุณกับเขามีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกัน อาจจะตกหลุมรักกันด้วยกันครั้งแรก หรือมีอะไรที่ผูกพัน เพราะฉะนั้นเขารู้สึกถึงคุณค่ะ และก็คิดถึงอึดอัด และอยากเจอนะ อยากเดินหน้า บอกว่ารัก Nine of Cups เตรียมกุหลาบไว้ช่อใหญ่ เพื่อที่จะเข้ามา ขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เดินตามหาหัวใจของคุณ มาสู่อ้อมอกของเขา อ้อมใจของเขา เห็นไหมคะ เขาคนนี้นะ ดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวทันสมัย นะคะ ดูสิ หรือเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังในตัวตนของเขาหรือเปล่า เขารอมาขอโทษคุณ ด้วยความรู้สึกว่ายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจ และก็ยังหลงเสน่ห์ คิดถึงคุณอยู่เสมอ อยากเดินหน้าไปต่อ เป็นคู่รักความสัมพันธ์การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อยากเป็นคนรักของคุณนะคะ ไพ่ นี่คือความรู้สึกของเขา เขาอาจจะเป็นดูหนุ่มใหญ่ ดูเป็นคาสโนวา คาสโนวี ดูเป็นคน friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคกัน มีเรื่องอะไรที่โป๊ะลงไปอย่างกระทันหันนะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือมีอะไรที่มันค้างคาเดินออกจากกันไป เขาอยากมาตามหาหัวใจของเขาที่ติดอยู่ที่คุณค่ะ หนึ่งเหรียญ ขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมีของขวัญมาให้คุณ อยาก offer อยากดูแล อยากให้ของขวัญ อยากมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เห็นไหมคะ อาจจะเป็นดอกไม้ช่อใหญ่ หรือของอะไรที่คุณประทับใจก็ได้ เข้ามาเพื่อขอโทษ เริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากให้คุณให้โอกาสให้ความสัมพันธ์นี้ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือว่าให้มันเกิดขึ้นบนความเป็นจริงอีกครั้ง ไม่อยากคิดมาก ไม่อยากอึดอัด ไม่อยากเป็นความฝันอะไรอีกแล้ว เพราะว่ารอเหลือเกิน มันทรมาน มันอึดอัดนั่นเอง นี่คือความเงียบของเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ ถ้าผิดไปแล้วก็ขอโทษ อะไรที่ค้างคาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เนี่ยรอที่จะแบบ หัวใจของเขาตอนนี้รู้สึกถึงคุณมากๆ เพราะฉะนั้นอยากที่จะเดินเข้ามาหาคุณค่ะ เรามาดูอีกนะคะ The Death อยากกลับมา เปลี่ยนแปลง ให้เกิดสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความสุข เริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันเกิดขึ้นมันจบไปแล้ว transform กลับมา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ หนึ่งดาบ การเข้ามา คุย ชัดเจน เคลียร์ความสัมพันธ์ คิดที่จะส่งข้อความหา ที่จะมาเจอ ที่จะมาคุย ที่จะชัดเจน ทำอะไรให้มันชัดเจน เป็นขั้นเป็นตอน เป็นสเต็ป เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะคุยกับคุณ แล้วเข้ามาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้ชัดเจนกระจ่างและเข้าใจ ส่งข้อความหานั่นเอง และก็อยากจะบอกว่าคิดถึงแล้วก็รู้สึกถึงคุณนะคะ นี่คือความเงียบของเขากำลังรู้สึกอะไร เดี๋ยวเรามาขอเอาคำของเขาค่ะ You were the best thing in my life คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยค่ะ So sometimes I stay awake thinking about you. บางครั้งในเวลากลางดึกที่เขาตื่นมา เขาก็คิดถึงคุณ เห็นไหมนะคะ อย่างที่บอกไป เขาคิดถึงรู้สึกถึงคุณ รักคุณ อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่เดินหน้าตามความรู้สึกเอาหัวใจของเขากลับคืนมานั่นเองค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ